เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ อ่าสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Dragon raja rerise นะครับ วันนี้ขออนุญาตมาเพิ่มเติมสำหรับอาวุธธาตุสักนิดนึงนะครับ แล้วก็วิธีการดองสเต็ก เอ้ย stack สเต็กก็หิวเลยนะ อย่างนี้ไม่ได้แล้ว การดอง stack นะครับของธาตุที่เราแบบบางทีเราอาจจะ อันนี้สำหรับธาตุไฟนะหมีว่ามันมันได้แต่ธาตุอื่นหมีไม่รู้อะคือเราสามารถดอง stack ตรงซ้ายล่างได้ครับ พอดองเสร็จแล้วเนี่ยเราอาจจะดองสักห้าแต้มพอเข้าสู่ฉากต่อสู้ เอ่อที่ว่าเราคิดว่าเราไม่ผ่านนะเรากดออกก่อนแล้วดอง stack ไว้ห้าเสร็จแล้วเข้าไปใหม่ เสร็จแล้วกดใช้ เอ่อ อาวุธธาตุอีกแต้มหนึ่งมันก็สามารถใช้ธาตุได้เลยครับ ทีนี้มันก็เผาแรงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนธาตุต่างๆแล้วกันนะครับ ดูตรงนี้จะเข้าใจง่ายกว่าเนาะอ๋อ นี่เห็นไหมอาณาเขตไฟก็คือธาตุไฟนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเราจะให้มันเผาแรงกว่านี้เราก็ต้องไปอัพเห็นไหมเขาก็จะบอกอยู่บอกว่าอัพปืนอ่ากับอัพธาตุไฟบริสุทธิ์เห็นไหมเขาบอกบอกว่าหากอุปกรณ์แปรธาตุถึงเอ่ออัพดาวถึงสามดาวเห็นไหมจะสามารถอัพธาตุได้ แต่เนี้ยหมีไม่แน่ใจนะว่าเอาแค่ธาตุไฟบริสุทธิ์อย่างเดียวหรือเปล่า แต่ว่าไม่รู้ว่าต้องเอาปืนด้วยหรือเปล่าแล้วเบิดแปรธาตุนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้าถ้าถึงเดี๋ยวจะมาลองให้ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงครับ เพราะนั้นอันนี้หมีมองว่าเราอาจจะต้องอัพดาวเน้นเป็นอันๆไป อย่างเช่นถ้าเกิดหมีเล่นธาตุไฟ ก็อาจจะต้องเอาธาตุบริสุทธิ์อ่ะเอ่อให้สามดาวก่อนแล้วก็ปืนสามดาว แต่ถ้าเกิดสมมติมันนับแค่อันเดียวก็อาจจะอัพอันเดียว max ไปเลยก็ได้ อาจจะเอาธาตุไฟบริสุทธิ์ max ไปอะไรอย่างนี้นะ คือพยายามอัพธาตุเนี่ยให้อาณาเขตไฟมันเพิ่มดาวครับ เพราะว่ามันยิ่งเพิ่มดาวมันก็ยิ่งเผาแรงถูกปะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนเอ่อธาตุอื่นๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นธาตุลมหรือเปล่าอันนี้หมีไม่แน่ใจอ่ะเนี่ย ธาตุลมแน่นอน ปล่อยพายุเฮอริเคนพัดไปยังศัตรูเห็นไหมครับ ทุกครั้งที่ปล่อยจะเสริมกำลังหนึ่งหน่วย เข้าตัวตัวลงอันนี้เหมือนเล่นลบ buff อะ เนี่ยลมพายุเฮอริเคนนะครับ ซึ่งการจะเล่นเอ่ออาณาเขตลมเห็นไหมเราก็จะต้องเล่นเจ้ายาดับวิญญาณอ่าแล้วก็เป็นในส่วนคัมภีร์ลับสมาคมใจสิงมีรู้สึกว่าธาตุไฟเล่นง่ายมากเลยอะทุกอย่างพร้อมหมดเลย อ่าต่อไปในส่วนตอร์ปิโด missile ก็เป็นในส่วนธาตุน้ำนะครับ ก็เล่นเนี่ยตอร์ปิโดคู่กับ เอ่อเจ้าหยาดฝนสีมนนะครับ ถ้าใครคิดอยากใช้อาณาเขตมาเลเวลเพิ่มมันก็ต้องมันก็ต้องอัพดาวตามนี้ครับอ่ะต่อไปในส่วนกล่องแปดเสียงใช่ไหมนี่ก็เป็นในส่วนกล่องแปดเสียงแล้วก็คู่กับเจ้า ปานมังกรแสงนะครับ มีคิดว่าอันอันอันนี้หมีไม่แน่ใจนะแต่ถ้าเป็นหมีหมีอาจจะแบบเน้นเป็นธาตุของเราไปก่อนอย่างเช่นหมีธาตุไฟหมีก็ทำเนี่ย อัพดาวสองชิ้นเนี่ยให้ max ก่อนมันจะได้บวกปานครับ มันจะได้บวกอาณาเขตไฟของเรามันจะได้เผาแรงขึ้นอะไรประมาณนี้หลังจากนั้นถ้าเกิดเราอัพตรงนี้เต็มเสร็จแล้วเราค่อยไปเล่นสายอื่นก็ได้แต่เราอาจจะแบบหนีบตัว sup มาอย่างเช่นอันนี้ฮิวอะไรแบบเนี้ยอ่ะตอร์ปิโดไว้ stun อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเลือกที่เพื่อนๆสามารถเลือกได้แต่มีว่าเน้นให้เป็นธาตุธาตุของเราไปก่อนดีกว่าอันนี้คือคำแนะนำเฉยๆนะ เป็นว่าเป็นส่วนตัวนะไม่ว่ากันลองลองลองดูแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตมาแนะนำธาตุไฟวิธีการเล่นแบบผ่านหอมง่ายๆเลยนะพลังห่างก็ผ่านนะครับพอดีไปลองลองมาแล้วได้ค้นพบเจอนะอ่า ตอนนี้ด่านอยู่ที่ร้อยสิบห้าแต่พลังหมีมันมันไม่น่าผ่านแต่มันผ่านได้นะครับวิธีการเล่นก็เนี่ยแค่กดขวาล่างเนี่ยครับ เห็นป่ะไอ้พวกธาตุเวลาตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะขึ้นอาวุธธาตุมาแล้วก็กดใช้มันก็เพิ่ม stack อ่ะอ่ะเดี๋ยวไปเล่นให้ดูเข้าใจง่ายกว่า อ่ะเพื่อนๆเห็นซ้ายล่างป่ะเห็นป่ะมันมีคำว่าสองแต้มเพื่อนๆเห็นป่ะไอ้ที่มันเป็นแต้มเหลืองๆอ่ะอ่าเนี่ยถ้าเกิดเรากดที่อาวุธเห็นไหมครับตรงขวาล่างทีนึงเห็นป่ะมันก็จะได้แต้มจากสองกลายเป็นสามเห็นป่ะตอนนี้เป็นสามแล้ว คือถ้าเกิดสมมติหมีเข้าไปสู้ตรงๆอย่างเงี้ยเห็นป่ะเอ่อคะแนนหมีมีแค่สามดาวคือเอาแบบสรุปแบบเข้าใจง่ายคือเราต้องมีห้าคะแนนครับเห็นป่ะเราถึงจะใช้อาณาเขตไฟได้เห็นป่ะ เวลาเรากดไปมันจะบอกว่าพื้นที่พลังงานไม่พอเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราไม่ผ่าน เพราะว่า damage หมีไม่พอครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องพึ่งธาตุอ่ะเดี๋ยวหมีกดรอขวาล่างไปอีกอันนึงเนี่ยตอนนี้เป็นสี่แล้วเห็นป่ะ ทุกครั้งที่เรากดอาวุธธาตุตรงขวาล่างเราจะได้แต้มหนึ่งเอาแบบสรุปแบบง่ายๆ
世界はここに敬服す。
เนี่ยเดี๋ยวหมีจะรออีกแต้มนึงแล้วเดี๋ยวหมีกดออกให้มันสามารถดองแต้มได้ครับ ไม่รู้ว่าบั๊กหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดไม่บั๊กก็สบายเลยอะธาตุไฟอะเผาผ่านยาวๆครับ คือเนี่ยอ่ะอย่างมีใช้ปืนเห็นไหมมันจะบ่นเป็นห้าแล้วเห็นไหมถ้ามีใช้อีกอันนึงเนี่ยมันก็จะกลายเป็นหกเราก็สามารถกดธาตุได้ อันนี้หมีจะกดออกไปครับเพราะว่าจะทำสูตรให้ดู เราก็เข้าใหม่เห็นนะ ทีเนี้ยธาตุมันก็จะอยู่ห้าเลยครับเห็นนะเนี่ยเท่ากับว่าตอนนี้ก็คือหมีจะสามารถใช้ธาตุไฟในการเผาได้อ่ะอันนี้ดีเลยครับเริ่มมาเป็นธาตุไฟ อ่ะหกแล้ว เสร็จแล้วทำไงครับหมีก็กดใช้ธาตุเลยเพราะว่าเราครบห้า stack แล้วถูกปะอ่า เนี่ยกลายเป็นพื้นที่ไฟนะครับมันจะเผาแรงมากทีนี้เราก็ช่วยกัน burn ครับ ก็จะใช้เป็นน้องนอมุงการนะครับในการพัดไฟให้แรงขึ้นแล้วก็พระเอกเผาไปอีกทีนึงนะครับโอ้โหอันนี้มาดีมากเลยได้เผาเผาเผาอย่างนี้นี่ดีมากเลยครับคือหมีจะบอกว่า ถ้าเกิดหมีไม่ไปดองแต้มนะโผล่มาเผาแบบนี้หมีไม่ผ่านนะ เนี่ยพอเราดองแต้มแล้วมันเผาแรงโคตรเลยครับเนี่ยดูดิปุ๊บปุ๊บปุ๊บตุ้ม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 สองแสนสี่ปกติพระเอกยิงประมาณเอ้ยไม่ใช่พระเอกพี่ชูยิงประมาณแสนห้าแสนแปดแต่เนื่องจากว่าถ้าเราโปรถ้าเราเปิดโหมดเห็นปะโหมดโหมดธาตุไฟเนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะยิงแรงขึ้นโขเลยอะ อันนี้เทคนิคเลยนะสำหรับโอ้ยมาแต่ไฟดีก็ชอบครับจะได้เผาแรงเผาติด stack เข้าไปอีกเออ อันนี้หมีบอกได้เลยว่าพลังปกติหมีไม่ผ่านนะแต่ว่าด้วยวิธีนี้แหละมันเลยทำให้ผ่านได้ครับ
鏡像診断。
โอ้ยเนี่ยตัวแทงต้องอย่าตายถ้าเกิดตัวแทงไม่ตายโอกาสชนะเราสูงมาก หมีถึงว่าอาจจะต้องแบบไปหาอาวุธธาตุที่มันฮิวอ่ะเออหรือสร้างโล่ให้แทงมันตายยากๆเห็นไหมตอนนี้ได้สามแล้ว เนี่ยแทงหมีไม่ไหวแล้วแตกแน่นอนอย่างเงี้ยเออ กูจะผ่านไปวะเนี่ยเดี๋ยว ยิงไปก่อนครับมีอะไรตอนนี้ใส่ไปก่อนอ้าวเพิ่มธาตุเป็นสี่แล้วเนี่ยเนี่ยต้องรีบเรียกธาตุให้ไวที่สุดครับ ตอนนี้น้องเอ่อจอมูลการก็เผาเผาเห็นไหมเผาแรงมากเห็นไหมเข้า turn มันทีดอกละห้าหมื่นเลยเชื่อไม่ไม่ไหวแน่เลยว่ะพระเอกอะอย่าต้องห้ามตายครับ
地の果てまで。
<laughs> พระเอกกูขอเผาทีนึงเนี่ยใช้ธาตุได้ก็ชนะแล้วเนี่ยเอออย่าเพิ่งไอ้เวนกูอย่าเพิ่งอ่ะเฮ้ยเออใช้ได้แล้วเอ้ยโอ้ย แล้วก็เผาไปอีกครับกดแปรธาตุเข้าไปอีกเอ้า ใช้เข้าไปเออนั่นแหละใช้เร็วเอออาณาเขตไฟทันครับเออ เออตายก่อนโอ้โหอย่าเพิ่งตายใครตายเดี๋ยวก็รู้มาเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตมาตอนนี้เผาทีดอกละห้าหมื่นเลยครับพอเข้า turn มันอะ เนี่ยเห็นไหมผ่าน
この道に咲きある花。
อ้าวทำไมแพ้วะ อ๋อเขาบอกว่าเราจำเป็นต้องมีสี่ตัวที่รอดครับ
この花の一つ一つの死は、すべて次の生へとつながっ
แต่คืออันนี้หมีจะบอกเลยนะถ้าหมีไม่ดองธาตุอะไม่ผ่านแน่นอนอ่ะอ่ะเดี๋ยวให้เล่นแบบไม่ดองธาตุให้ดูนะ หมีก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรดองแต้มธาตุหรือเปล่าวะอ่ะเอออ่ะอันนี้แบบเริ่มมาแบบแฟร์ๆถ้าเกิดเริ่มมาหนึ่งใช่ป่ะอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ นะกดใช้อาวุธธาตุก็จะเพิ่มแต้มหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ผ่านแน่นอน <laughs> ลองดูได้เลย บิชูใส่ไป นะแค่แสนสามเองแต่ถ้าเกิดสมมติเราเข้าไปอยู่ในโหมดเอ่อแปรธาตุไฟแล้วเนี่ยมันจะเผาแรงขึ้นเกือบเท่าเลยครับ เนี่ยถ้าไม่มีโหมดธาตุไฟไม่มีทางเลยอ่ะเดี๋ยวดูได้เดี๋ยวดูได้เลย damage ไม่พอ เพราะอย่างที่บอกครับธาตุไฟตัวนี้โกงแค่นั้นแหละ
鏡像診断。
ถ้าทำสูตรนี้นะ ถ้าทำสูตรนี้ด่านไหนก็ผ่านหมดครับอย่างน้อยเราก็เผาแรงอ่ะถูกปะ นะถ้าเกิดสมมตินะมันดองแต้มธาตุไม่ได้เห็นไหมเนี่ยว่าจะค่อยๆเก็บถึง อ่าห้า stack เราก็จะตายกันหมดแล้วเห็นไหมมันจะไม่มัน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 จะไม่เหมือนเราดอง stack ไว้สี่พอ turn หน้าเราใช้เสร็จห้าเราก็ใช้ไม้ตายเลยถูกป่ะ อ่าประมาณนี้นะครับ เพราะตอนนี้ธาตุไฟน่าจะ โอ พี อันนี้มีสายฟรีเลยนะร้อยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยยังเล่นยังยังเล่นมาจุดนี้ได้เลยครับเนี่ย เห็นปะเนี่ยเก็บแต้มพึ่งพึ่งเนี่ยดูดิสี่แต้มเห็นไหมเราจะตายกันหมดแล้วเนี่ยเออ ไม่ทันครับตาย เออคือไม่ไหวแล้วมันโหดร้ายเหลือเกิน เนี่ยเห็นไหมเราไม่รอดแน่ๆครับตายแน่ๆนะเหลือสามตัวแล้วเหลือคนละขีด นี่แหละก็สรุปวิธีการดองธาตุนะครับเผื่อใครเล่นธาตุไฟอยากจะเอาไปเล่นลองใช้ดูได้ครับ เดี๋ยวมีเมื่อกี้หมีดองไว้ห้าลองกดออกดูดิมันดองได้ไหมโอ้โหดองได้ว่ะโคตรดีเลยถ้าอย่างเงี้ยนะเราเราเล่นดองห้า stack ไปเลยครับ เราเราเราแบบเข้าไปเล่นก่อนไงกดใช้แต่อาวุธธาตุห้ารอบใช่ไหมให้คะแนนเต็มเสร็จเราก็กดออกแล้วเราก็กดเข้ามาใหม่เลยครับ เสร็จแล้วเราก็ยังไงครับ เอ้ยอย่าเพิ่งดิเราใช้ก่อนโอ้โหไม่ทันละ ใช้ทันไหมเนี่ยโอ้โหต้องจริงมันต้องเผาก่อนนะ อันนี้พลาดจริงๆมันต้องกดก่อนนะเนี่ยไม่เป็นไรครับ มันก็เผาอยู่ดีแหละเออเออเอาดิ อันนี้มันก็อยู่ที่ดวงเลยนะบางทีบางตัวมันติด stack เผาสามถึงสี่บางตัวก็ติดแค่หนึ่งแค่สองครับอันนี้ก็แล้วแต่ดวงด้วย พระเอกโชว์ กูยังพระเอกอยู่เลยพี่ชูโชว์หน่อย เออเผาไป สองแสน สเต็ก stack น้อยไปหน่อยครับแต่ก็ถือว่าแรงอยู่ เนี่ยหมีมองว่านะอาวุธธาตุอะไปเอาพวกโล่พวกฮิวเดี่ยวอะให้ให้แทงไม่ตายนะแล้วเราหมุนเผาได้สักสองสามรอบนี่ชนะแน่นอนอะตัวอะไรก็ได้ อันนี้มันรู้สึกมันฮิวหมูมันเบาไปหน่อยอะอืม ตัวหลักหมีถึกนะตัวหลักมันโดนตีมัน regen ตัวเองเป็นแสนเลยยังไม่ยังยืนไม่ได้เลยอะเพื่อนๆก็ลองคิดดู เผาไปครับเออเอาดิ สรุปไม่ต้องไปดองสี่ stack นะดองห้าได้เลยครับดองห้าเสร็จแล้วก็เข้ามากดใช้ได้เลยเออตอนแรกหมีคิดว่ามันเอ้ยดองได้สี่วะจริงมันดองได้ห้าเลยครับ เผามันเลยครับแล้วก็เดี๋ยวรออีกทีก็เปิดโหมดธาตุมันก็จะเร็วขึ้นมันก็จะเผาสองรอบเข้าโหมดธาตุทันไงใช่ปะล่ะโหมดธาตุไฟทันนะครับ โอ้โหมีมีโอกาสผ่านแต่ไม่น่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไม่ให้ตายอ่ะเออแหละถ้าต้องมันต้องอยู่ครบสี่ครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทันมาเออเปิดแล้วใช้เร็ว
死ぬまで。
เอ้ามันต้องหกเหรอ ปกติมันห้าไม่ใช่เหรอ
死の果てまで。
โอ้โหกู อ๋อมันต้องหกนะครับขออภัย หมวดธาตุแต่ก็ชนะนะแต่ว่าเราเหลือแค่สองตัวไงพระเอกทันปะเนี่ย โอ้ยังพระเอกอยู่เลยนะไม่ได้เลย โอ้ไม่ติดสตาร์ทอีกไม่เป็นไรน่าจะตายแหละ แต่ว่าเราเหลือแค่สองตัวไงแค่นั้นแหละ โอเค นะสังเกตเผามันอะเข้า turn มันห้าหมื่นโคตรแรงเลยอะเออ อ่าเนี่ยแหละเป็น step ของการเล่นธาตุไฟนะครับ ก็คือเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดดองธาตุก่อนเลยครับ เอาให้เต็มก่อนก็ได้ เพราะคือแบบเอางี้แบบ step แบบง่ายๆเลยคือเข้าไปเล่นก่อน ดองธาตุให้ stack เต็ม เสร็จแล้วกดออกมาเข้าใหม่ เริ่มมาก็สามารถใช้ เอ่ออาณาเขตไฟได้เลย พอใช้อาณาเขตไฟเสร็จเราก็ทั้งเผาพระเอกเอ่อชูเผาแล้วก็ยอมมูลการช่วยลมพัดทำให้ stack ไฟเร็วกว่าเดิม แล้วก็ติด stack เผาประมาณนี้นะครับ หมีว่าทีมนี้แหละ work แต่ว่าถ้าเกิดเท่าที่หมีมองนะ อาวุธท่าอาจจะต้องเปลี่ยน คือแน่นอนว่า คือแน่นอนว่าอะไรครับแป๊บนึงนะ เนี่ย คือแน่นอนว่าเราจำเป็นต้องมีสองอันแน่นอนก็คือปืนครับ กับเจ้าธาตุไฟเนี่ยบริสุทธิ์อัพดาวให้เต็มสองอันเลย เพราะว่าถ้าเราอัพดาวเพิ่มเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเราจะได้อาณาเขตไฟเพิ่มระดับครับ มันจะเผาแรงขึ้น สรุปสองอันเนี้ยจำเป็นต้อง max เลยสำหรับธาตุไฟ เอ้ยสำหรับเอ่ออาณาเขตไฟนะครับ ต่อไปถ้าถ้าเกิดเป็นหมีหมีคิดว่าจรวดอาจจะเอา stun แล้วก็เอา heal เนี่ยแหละอันเนี้ยดี เนี่ยรักษาธาตุ unit ที่มี เอช พี ต่ำสุดก็คือ heal โล่เราถูกปะเพราะนั้นอันเนี้ยหมีว่าจะทำเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดูเห็นป่ะถ้าเกิดสมมติแทงเราไม่ตายอย่างเงี้ยเราหมุน turn ให้ตัว damage เราที่อยู่ข้างหลังได้สักสองสามรอบเนี่ยมันยังไงก็ชนะอยู่แล้วถูกปะ แต่เราไม่ต้องแต่เราไม่ต้องเอาอาณาเขตอันนี้นะครับเนี่ยอาณาเขตภาพสะท้อนเราไม่ต้องเอานะเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ ไฟนะครับเราแค่เอาเนี่ยกล่องดนตรีมาฮิวแค่นั้นเอง อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ buff โจมตีอ่ะ แต่รู้สึกจะเป็นสายเติมนะเนี้ยเห็นมันมีขายแบบเติมอยู่ โอ้โห สมาคมใจสิงนี่คือของไอชูพอดีเลยครับ ทำให้การโจมตีทั้งทีมลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง อันนี้เหมือนทีมไอ้นั่นน่ะธาตุน้ำมาฮิวอ่ะฟื้นฟูค่าพีใช้ตัวเองครับ อันนี้หมีไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า ถ้าเกิดเพื่อนๆจะปลดธาตุน้ำก็เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับก็ต้องเล่นเห็นว่ามิกไซแล้วก็ อ่าคู่กับหยาดฝนสีมนอ่ะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเล่นธาตุดินก็ต้องเล่นเจ้าเทียนโบราณกฎแห่งกรรม <laughs> ชิบหายแล้วมาเป็นหมอปลาเลยว่ะ โอ้โหมาเป็นหมอปลากฎแห่งกรรมก็มาแล้วไม่ได้เลย หลังปล่อย skill แต่หมีเป็นคนที่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมนะเห็นอย่างเงี้ย โอ้อันนี้เอาไว้ปราบธาตุไฟโดยตรงเลยล้างล้าง debuff ที่ติดทั้งหมดเลยครับ เหมือนธาตุไฟจะแพ้ธาตุดินนะเนี่ยเท่าที่ดูนะ เอ่อเอามาคู่หุ่นยนต์หุ่นยนต์นี่มันตัวไอ้นี่ครับเอ่อเติมกับแลกกิจกรรมอันนี้ได้ยากหน่อยครับควรจะเล่นธาตุดินก็อาจจะต้องแบบมีงบหน่อยนะ ไม่งั้นก็เป็นธาตุดินไม่ได้ครับเนี่ย เนี่ยกำแพงธาตุดินเห็นไหมอ๋อเพิ่มโล่ให้ฝั่งตัวเองนี่เองนะครับเหมือนแบบธาตุดินเหมือนแบบเล่นถึกอ่ะอืม อ่ะมีสรุปแค่นี้ครับเผื่อใครจะเล่นธาตุไฟก็อัพสองอันนี้แหละเออแล้วมันให้มันเลเวลสาม สามดาวเห็นป่ะ หากอาวุธประจำแปรธาตุสลักสามดาวจะสามารถอัพเลเวลแปรธาตุได้อันนี้แหละยิ่งอัพแปรธาตุเยอะเราก็ยิ่งเผาแรงเห็นไหม นะพอสามดาวขึ้นไปเมื่อฝ่ายศัตรูติดเชื้อเพลิงรับ damage สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเชื้อเพลิงระเบิดจะเพิ่มขึ้นอีกโอ้โหเสริมพลังพื้นไฟโอเคอันนี้แหละเอา max ไปเลยเผากันแรงๆไปเน้นสองอันนี้จบแล้ว เรียบร้อย อ่ะสรุปเผื่อใครจะมาลองเล่นธาตุไฟก็สามารถมาเล่นได้ตอนนี้หมีว่ามันโกงดีนะเออมัน โอ พี ดีอะเพราะว่า อาวุธเริ่มมามันก็ให้เราเล่น combo ได้เลยไงถูกปะเออแล้วก็เออเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดการหาเศษก่อน เผื่อใครจะทำนะห้าดาวดาวเต็มได้เลยครับแบบฟรีได้เลยธาตุไฟอ่ะอืม หาจากไหนใช่ไหมครับก็เป็นในส่วนเว็บบอร์ดผู้เฝ้ายามวันแห่งอิสระอันนี้ก็คือประมูลแข่งกันชื่อพระชื่อพระเอกคือลู่หมิงเฟยโอ้โหเทียบตกลงพระเอกคือใครวะเนี่ยหลายคนเหลือเกิน เอ่อคนดังอะคาเดมี่ร้านค้านะครับนี่เราสามารถเนี่ยหมีก็แลกจากตรงนี้แหละวิธีการได้แต้มก็คือความสำเร็จเป้าหมายเจ็ดวันคนดังอะคาเดมี่นี่ตอนส่วนใหญ่หมีมาเล่นตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะแจกเศษมาเลยอ่ะเนี่ยรางวัลแรงเห็นนะเนี่ยมันจะแจกมาเป็นกล่องเลือกเลยครับ เพราะนั้นสายฟรีสายเติมน้อยสามารถเล่นตรงนี้ครับแล้วก็เก็บกล่องสามารถห้าดาวได้แน่นอนอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วน พี วี พี กันดีกว่าครับ เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเอ่อเล่นเก็บแต้มในที่นี้ได้ครับแล้วก็สามารถที่จะแลกเอ่อ อาวุธธาตุฟรีนะสามารถทำห้าดาวได้แน่นอนครับ
世界がここに敬服す。
ของธาตุไฟมีให้แลกเลยทั้งปืนแล้วก็ธาตุไฟอ่ะสองอันแลกได้เลยครับของฟรี ห้าดาวสบายๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วน
共存診断。
พี วี พี นะครับ เป้าหมายคือซีซ่าต้องฆ่ามันให้ได้ก่อนเลยครับ เออตีตายไหมล่ะเอาดิ เฮ้ยโอ้โหร่างเงาเหรอเนี่ยหลักๆคือถ้าเกิดมันฆ่าแท้งเราไม่ตายเราก็ชนะครับ
共存診断。
โอ้โหเฮ้ยทำไมมันเริ่มใส่ตัวกูก่อนรัวๆเลยวะบังอาจมากขอเผาหน่อยขอเผาหน่อย นี่ค่ะเอาไปสองทีเผากันไปติดไฟเผาเผาลุนๆไปเฮ้ยรูมึงมึงต้องยิงแล้วเอาไปซีซ่าคู่แค้นของข้าเอาจี เอาจีเขาเรียกว่าคู่ปรับใช่ไหมไม่ถึงกับคู่แค้นแต่ก็เป็นคู่ปรับเฮ้ยโอ้โหเผาเหรอ โอ้ซีซ่ามันเบิ้ลยิกเลยว่ะ เฮ้ยยังไงจ๊ะ เนี่ยขอแค่อย่างเดียวแท้งเราหนาฝั่งตรงข้ามตีเราไม่ตายเราชนะชัวร์
世界がここに敬服す。
อาจจะต้องแบบไปพวกทำพวกอาวุธธาตุที่มัน heal regen อะไรอย่างเงี้ยให้ให้ให้ตัวแท้งไม่ตายอ่ะแล้วเราก็เผาแล้วก็ชนะ
はイエーイ。
อือหือ อ้าวเลมึน ซีซ่าแกจะตายแล้วสินะ แกเสร็จฉันแน่ๆมันดี รับไปก่อนเลยเผาอีกทีหนึ่ง คลื่นมังกร ดำทมิฬ เพื่อนๆบอกมันไม่ดำตรงไหนมันสีแดงเลยนะ โอ้ยจะตายแล้ว ใจเย็น
世界がここに敬服す。
ๆ ไอซีซ่าเอาให้มันตายก่อนเลยไหมเนี่ย ถ้าซีซ่าตายก็ ฝั่งนั้นแทบไม่มี damage เลย โอ้ยตาย เราตายก่อนแล้ว แย่แล้ว เออ โอ้โห ที่ใช้ท่าไม่ตายไม่ทันโถ่เอ้ย แย่แล้ว เอื้อ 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 โอ้โห มันเอาใหญ่เลย เออ
鏡像診断。
โอ้โห ทำไมเราโดนเปิดก่อนเละเลยวะ ไม่เป็นไรครับ คราวนี้แหละ เราต้องเผาให้ตายให้หมดให้ได้เลย ชาปนกิจศพ เอาไป เผาเข้าไป เผาเข้าไปอีก เออ หนูขอฮิวหน่อย เออ ฮิวช้ามากไม่ทันเลย
鏡像診断。
ไอ้บักซีซ่ามันจะตายได้หรือยังเนี่ยเฮ้ย เออ อ้าว อ้าว ชูถ้าไม่ตายเต็มแล้ว เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ ซีซ่าจัง เออ นั่นแหละ ซีซ่าตาย เองพวกเองก็จบแล้ว เอาไปคืนมังกร ดำทมิฬ กูไปเป็นทีเอเลยนะ ไม่ได้เลย เอาเผาไปอีกที่ เอามันเผาเรานี่ว่ะ เออ เน่เน่ เป็นกุลสตรีขาไปเตะคนกันไม่ดีนะ เดี๋ยวโปนะ เออ นี่แน่ ตามแฟนไป อุ้ย ติดสตันคู่เลย สวยชิบหายเลย
世界がここに敬服す。
โอ้โหแย่แล้วตอนนี้ เออ แต่เขาไม่มีตัว damage แล้วนี่หว่า มีแค่เล
鏡像診断。
ตัวเดียว โอ้ย เจ็บ เอาไปก่อนอีกที เผา เผาทั้งเผาทั้งลมทั้งไหม้ เอาเข้าไป เอา นี่แน่ แตก เสร็จเราแน่ๆแบบนี้ เออ โอ้โห ตัวแทงมันตายยากเหลือเกิน รู้สึก เอาเหรอ ได้เลย นี่แน่ นี่แน่ ยิงเข้าไป เอาไป คืนมังกรดำทมิฬ คราวนี้น่าจะต้องตายกันหมดแล้วแหละ สแต็กเผาไป
鏡像診断。
ของเราใช่ไหม โอเค ไม่ตายขีดเดียว เออ เราตายก่อนแน่เอ๊ะ
死ぬまで。
เรียบร้อยครับอ่ะก็พี
死の果てまで。
วี พี ก็ลองดูแล้วกัน อ่ะ เผื่อใครอยากให้ทำไกด์เดี่ยวเกมนี้พิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้แล้ว สำหรับ Dragon raja rerise คือหมีมองว่าเท่าเท่าที่หมีคิดนะ ทีมไฟ พี วี อี ตอนนี้น่าจะ โอ พี สุดแล้ว เพราะว่ามันดอง stack ได้ อย่างเช่นเราเล่นด่านเล่นหอไม่ไม่ผ่านใช่ป่ะ แค่ไปดอง stack ให้เอ่อธาตุไฟให้เต็มครับ แล้วก็เปิดธาตุไฟ พอเราเปิดค่ายไฟเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ skill เผา แล้วก็ลมปั่นแค่นั้นเองครับ damage มันก็น่าจะผ่าน พี วี อี ทุกด่านได้อยู่แล้ว ในส่วน พี วี พี นี่ไม่ได้เก่งที่สุดนะ เพราะว่าอันนี้หมีลองแล้ว ถ้าเกิดไปเจอทีมที่เขาแบบมีล้าง buff เยอะๆอะเราก็เราก็เสียเปรียบอยู่เหมือนกัน แต่มันสู้ได้ไง อย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ